คนที่เกิดปีมะเมียในปีนี้นะครับจะมีผู้หญิงนะครับ เป็นคนที่มีความเมตตากรุณานะครับเป็นคนเก่งมีความสามารถจะได้เข้ามาช่วยบางสิ่งบางอย่างกับคุณ แล้วก็คุณเองนะครับในปีนี้ค่อนข้างที่จะสบายๆนะครับเรื่อยๆสบายๆแต่มีความสำเร็จดีค่อนข้างจะเจออุปสรรคอยู่มีความอึดอัดในเรื่องของการงานอึดอัดในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยเช่นกันและตำแหน่งงานหรือความสำเร็จคุณในปีนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับมีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งงานด้วยแล้วก็เรื่องของการที่ทำงานของคุณเองเป็นคนเก่งมีความสามารถทำงานตรงไหนก็ได้คุณก็มีความสามารถเก่งทำงานเก่งได้หมดเลยมีโชคมีลาภลอยด้วยเข้ามาเช่นกันนะแล้วก็คุณเองจะได้ใช้ความรู้ความสามารถในการสร้างสรรค์งานมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณแต่คุณเองค่อนข้างที่จะมีเรื่องของความลังเลใจความลังเลใจความร้อนรนใจการงานต่างๆนะครับจะประสบความสำเร็จดีแต่คุณเองจะต้องเหน็ดเหนื่อยต้องลงแรงลงกายลงแรงใจอย่างมากกว่าจะสำเร็จมีอุปสรรคมีเรื่องทุกข์ร้อนทุกข์ใจในปีนี้นะครับแต่คุณจะฝ่าฟันไปได้ให้ระมัดระวังผู้หลักผู้ใหญ่จะให้คุณและให้โทษคุณนะครับในปีนี้